วันนี้ขอเป็นบ้านนอกเข้ากรุงสักหน่อยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าจะใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดซะส่วนมาก พอดีน้องพามาที่ยูเนี่ยนมอลล์ค่ะ หาอะไรทานกัน เราก็แอบลุ้นนะว่าน้องจะพาไปทานอะไร เดินตามไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเขาจะพาไปที่ไหน ก็ได้แต่ตามเข้าไป ในใจก็ลุ้นนะว่าเขาจะพาไปทานอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสรุปแล้วน้องพาไปที่ไหน แล้วตอนนี้เราก็เห็นป้ายร้านแล้วนะคะ EAT AM ARE ค่ะ เป็นร้านสเต็ก นี้ก็ต้องมาหาที่นั่งกันก่อนนะคะ เพราะส่วนมากที่นั่งในร้านเหลือแค่สองที่ เรามากันห้าคนค่ะ เมื่อได้ที่นั่งแล้วเราก็เปิดเมนูเลยค่ะ อ่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เลือกเลือกเลือกค่ะ สุดท้ายก็สั่งกันไปคนละอย่าง ห้าคนกับน้ำอัดลมสองเหยือก ไม่รู้ว่าวันนี้จะอิ่มเพราะสเต็กหรือว่าจะแน่นเพราะน้ำอัดลมนะคะ ระหว่างที่รอสเต็กเนี่ยเราดื่มน้ำอัดลมหมดไปสองแก้ว ไม่ใช่นานนะคะ แต่ว่าหิว และเมนูหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือสลัดค่ะ หลังจากที่พนักงานมาเสิร์ฟอาหารให้นะคะ ก็นั่งพิจารณากันอยู่พักหนึ่งอะ มันจะหมดไหมเนี่ย คือถือว่าเยอะมากอะค่ะ จานใหญ่มาก สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ มื้อนี้อิ่มอร่อย ครั้งหน้าเที่ยวบางวันจะพาไปเที่ยวหรือว่าไปทานอาหารที่ไหน กดติดตามไว้นะคะ